สวัสดีทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาจดสูตรเสือร้องไห้แดดเดียว หรือเนื้อแดดเดียวกันค่ะ ค่ะ วันนี้ได้เสือร้องไห้มา หนึ่งกิโลกรัมนะคะ สดๆเลย เดี๋ยวก็จะไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนจะนำมาหั่นชิ้นเนาะค่ะ ก่อนจะไปรับชมสูตรวิธีทำก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะ เราก็หั่นเสือร้องไห้ให้เป็นชิ้นๆได้เลย ชิ้นก็ไม่ต้องใหญ่เกินนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าเราทำทานเองนะคะ ไม่ต้องหั่นชิ้นให้สวยมากก็ได้ค่ะ เนี่ยแค่เลก็จะหั่นแบบในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เสือร้องไห้หนึ่งกิโลค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาหมักกันค่ะ ใช้หัวน้ำปลาเป็นหัวน้ำปลาอย่างดีเลยนะคะ ทั้งหมดสามช้อน ช้อนก็เป็นช้อนสั้น ช้อนแกงกินข้าวตวง เพื่อนๆจะได้ทำตามได้สะดวก ถัดไปก็จะเป็นน้ำมันหอยใส่ทั้งหมดสี่ช้อนค่ะ จากนั้นค่ะแค่เลจะใส่รสดีลงไปหนึ่งช้อนค่ะ ถ้าไม่มีรสดีใส่เป็นผงชูรสก็ได้เหมือนกันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนจ้า จากนั้นค่ะเราก็นวดส่วนผสมให้เข้ากัน เราจะใช้ระยะเวลาในการนวดสักประมาณสิบห้านาทีค่ะ นวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเครื่องปรุงก็เข้าเนื้อนะคะ เมื่อนวดเสร็จแล้วค่ะ เราก็พักไว้ทั้งหมด สามสิบ นาทีก่อนที่เราจะนำไปตากแดด เมื่อครบ สามสิบ นาทีที่เราพักไว้ ถึงเวลาเนี่ยเราก็นำมาตากแดดได้เลยค่ะ การตากเนี่ยก็สำคัญนะคะ เราจะตากแค่พอหนังตึงๆ หรือประมาณด้านละ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ถ้าตากแห้งเกินไปเนี่ยเขาจะยิ่งเหนียวนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ข้ามมาให้ดูตอนที่เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตากด้านละหนึ่งชั่วโมงค่ะ แค่พอหนังตึงๆนะคะ เนี่ยก็สามารถนำไปทอดได้แล้วค่ะ ทอดก็ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยก็สามารถใส่ลงไปทอดได้เลยค่ะ และในส่วนของเนื้อเสือร้องไห้ที่ทานไม่หมด วิธีการเก็บก็เก็บใส่ถุงแพ็คใส่ไว้ในช่องฟรีซเก็บได้นานเป็นปีๆเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยลองทำดูนะคะ